สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดีสองห้าสองห้า Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นเด่นล่างสองตัวนะคะ สูตรใหม่เดินหลักหน่วย วิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ ใช้หลักสิบคูณสามใช้รางวัลเลขหน้านะคะ หมุนครั้งที่สองนะคะ หลักสิบคูณห้าใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ หลักร้อยคูณแปด เก้าคูณสามนะคะ ได้ยี่สิบเจ็ดบวกนะคะสองคูณห้า สองคูณห้านะคะ ได้สิบใช้ศูนย์บวกศูนย์คูณแปดนะคะ ได้ศูนย์บวกตามด้วยเก้านะคะ คงที่เจ็ดบวกศูนย์บวกศูนย์บวกเก้านะคะ เป็นสิบหกเลขเด่นตัวแรกคือหก หกบวกหนึ่งนะคะ ได้เจ็ดเลขที่ออกนะคะสามเจ็ดนะคะงวดถัดมานะคะสามคูณสามได้เก้าบวกนะคะศูนย์คูณห้านะคะ ได้ศูนย์บวกศูนย์คูณแปดนะคะ ได้ศูนย์บวกตามด้วยเก้านะคะ คงที่เก้าบวกศูนย์บวกศูนย์บวกเก้านะคะ ได้สิบแปดเลขเด่นตัวแรกนะคะ คือแปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าเลขที่ออกนะคะห้าเก้านะคะต่อมานะคะห้าคูณสามได้สิบห้านะคะ บวกหนึ่งคูณห้านะคะ ได้ห้าบวกศูนย์คูณแปดนะคะ ได้ศูนย์บวกตามด้วยเก้านะคะ คงที่ห้าบวกห้าบวกศูนย์บวกเก้านะคะ เป็นสิบเก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบนะคะ ใช้ศูนย์เลขที่ออกนะคะศูนย์ศูนย์ เข้าที่ศูนย์นะคะ ต่อมานะคะศูนย์คูณสามได้ ศูนย์ หกคูณห้านะคะ ได้สามสิบใช้ศูนย์ บวกเก้าคูณแปดนะคะได้เจ็ดสิบสอง บวกตามด้วยเก้านะคะคงที่ ศูนย์บวกศูนย์บวกสองบวกเก้านะคะเป็นสิบเอ็ดเลขเด่นตัวแรกคือหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง เลขที่ออกนะคะสาม สอง สองนะคะเข้าที่หลักหน่วย งวดถัดมานะคะสามคูณสาม ได้เก้า บวก สองคูณห้าได้สิบใช้ศูนย์นะคะบวกศูนย์คูณแปด ได้ศูนย์บวก เก้าคงที่นะคะเก้าบวกศูนย์บวกศูนย์บวกเก้านะคะได้สิบแปด แปดบวกหนึ่งนะคะ ได้เก้า เลขที่ออกนะคะสาม แปด เข้าที่แปดนะคะหลักหน่วย งวดถัดมานะคะสามคูณสาม ได้เก้าบวก สองคูณห้าได้สิบใช้ศูนย์บวก เก้าคูณแปดนะคะได้เจ็ดสิบสองบวกเก้าคงที่นะคะ เก้าบวกศูนย์ บวกสองนะคะแล้วก็บวกเก้าเป็นยี่สิบเลขเด่นตัวแรกคือศูนย์นะคะ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง เลขที่ออกนะคะ หก หนึ่งนะคะ หนึ่ง เข้าที่หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ หกคูณสามได้สิบแปด บวก ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าบวกศูนย์คูณแปดได้ศูนย์นะคะบวก เก้าคงที่ แปดบวกห้าเป็นสิบสามบวกศูนย์เป็นสิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบสองนะคะเลขเด่นตัวแรกคือสอง สองบวกหนึ่งนะคะได้สามสูตรนี้นะคะระยะการเดินเพียงแค่หกงวดนะคะ งวดต่อไปก็เป็นงวดที่เจ็ดสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ